1 ชั่วโมงก่อนหน้าพิธีการ ผู้คนต่างพากันเข้างาน โดยผู้ร่วมนั้นต่างก็มองไปยังมิสเตอร์ฟ็อกผู้จะใช้เครื่องฟอกอากาศ เพื่อให้การแข่งขันนี้ยังดำเนินกันไปต่อ เครื่องฟอกนั้นหน้าตาประหลาด มันเป็นอะไรที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่บนเวทีนั้นยังกลับมีอีกสองร่างที่ไม่มีใครรู้จัก นั่นก็คือคนจากสถาบันที่จะมาดูระดับคุณภาพของอากาศที่นี่นั่นเอง ทันทีที่มิสเตอร์ฟ็อกใช้เครื่อง ผู้คนก็รู้สึกถึงอากาศที่สะอาดขึ้นในทันที แต่แล้วอยู่ๆ เครื่องนั้นก็พังเพียงแค่ 3 นาทีครึ่งเท่านั้น ไม่ถึงครึ่งของที่พวกคณะกรรมการเดิมพันกันไว้ด้วยซ้ำ จากนั้นคณะกรรมการสาวก็ได้ขอทำการประกาศ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือด้วยสภาวะอากาศของลอนดอนนั้นไม่เหมาะสม และทำร้ายประชาชนในที่แจ้ง ดังนั้นแล้ว พวกเขาจึงขอยกเลิกการแข่งขันรอบคัดเลือกในลอนดอนไป และจะทำการประกาศชื่อของนักกีฬาที่ได้รับผลกระทบในภายหลัง กลับมายังปัจจุบัน Flutterpage นั้นถึงกับช็อกกับการยกเลิกการแข่งขัน Toothfairy นั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ตัวเธอเองก็ฟังเรื่องนี้มาอีกทีหนึ่ง ส่วนวิลโลนั้นได้แต่ดึงมือตัวเองกลับมาจากมือของเด็กสาว แล้วจากเธอไป Flutterpage พยายามจะไล่ตามวิลโล แต่ด้วยความหนาแน่นของฝูงชนทำให้เธอไม่สามารถตามได้ทัน วิลโลนั้นแค่หันมามองเด็กสาวเล็กน้อย ก่อนจะหายไปกับฝูงชน ถึงแม้ว่า Flutterpage จะพยายามไล่ตาม แต่สุดท้ายก็คลาดไปอยู่ดี และก็มาพบกับ Toothfairy เปิดมาที่โรงพยาบาล คนป่วยกำลังพูดคุยกันถึงหมอกสีดำที่แสนน่ากลัวที่ทำให้โรงพยาบาลระเบิด ซึ่งมันน่ากลัวมาก และน่าเสียดาย เพราะตึกนี้อายุประมาณ 300 ปีได้แล้ว ยังไงก็ตาม ดูเหมือนว่า ผู้ป่วยนั้นจะยังมีอาการแสบร้อนที่ปอดอยู่ ซึ่ง Toothfairy ก็ได้ทำการเก็บน้ำลายของผู้ป่วย เพื่อนำไปเพาะเชื้อ เธอรู้สึกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่วัณโรคธรรมดาธรรมดา เพราะว่าตัวอย่างที่เธอได้ไปเพาะเมื่อหลายวันก่อน มันได้เติบโตขึ้น และมีหน้าตาแปลกๆ เหมือนเป็นหมอกเล็ก แต่เจ้าสิ่งนี้ไม่ได้มีสติปัญญาเหมือนตัวที่หนีเธอไปในซอยก่อนหน้านี้ เมื่อผู้ป่วยได้เห็นสิ่งนี้ เขาก็รู้สึกคิดถึงนิทานภาพประกอบที่ตนเองเคยอ่านให้เด็กๆฟัง แต่เขาก็จำมันไม่ค่อยได้นัก และก่อนที่ Toothfairy จะได้ถามถึงเบาะแสนี้ บริมลี่ก็โผล่มาหา Toothfairy ด้วยเหตุฉุกเฉิน ผู้คนกำลังตกใจกันว่ามีเด็กสาวปีนไปบนหอระฆังเพื่อจะกระโดดลงมา และเด็กคนนั้นก็คือ Flutterpage นั่นเอง ตัดมาบนหอระฆังของครอสสตรีทผู้คนกำลังตะโกนโหวกเวกโวยวายด้านล่าง บางก็บอกให้ Flutterpage ลงมา บางก็บอกว่าอย่ากระโดดลงมานะ ฝั่งเด็กสาวนั้น เธอกำลังนั่งพูดเรื่อยเปื่อยตามความคิดของเธอ แล้วก็ตากผ้าไปด้วย ก๊อกก๊อก เด็กน้อยนักเคาะ ผู้ชอบตากผ้า ทุกๆผืนนั้นช่วยย้อนความทรงจำอันแสนหวาน ผืนแรกกลิ่นเหมือนแตงกวาและบุหรี่ ผืนที่สองเหมือนหยาดน้ำและดวงดาว ผืนที่สามเหมือนเทียนของแม่ ก๊อกก๊อก จนเมื่อทูธแฟรี่ตามขึ้นมา เธอก็บอกกับเด็กสาวว่า มีที่เยอะแยะเลยนะ ให้ตากผ้าน่ะ ไม่เห็นจะต้องขึ้นมาถึงที่นี่เลย เธอพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหอบ Flutterpage นั้นงงว่า Tooth Fairy มาทำอะไรที่นี่ เช่นเดียวกับ Tooth Fairy ที่ถามเด็กสาวกลับไปเหมือนกัน แต่แท้จริงแล้วที่นี่น่ะ เป็นฐานลับของ Flutterpage เอาไว้ให้เธอใช้คิดเรื่องส่วนตัวต่างหาก ซึ่ง Tooth Fairy ก็เข้าใจน้องนะ เพราะแม้คนจะบอกว่ามีเด็กสาวจะกระโดดลงจากหอระฆัง แต่ Tooth Fairy ก็คิดว่า เนี่ยไม่ใช่ที่ที่เหมาะจะกระโดดหรอกนะ แต่ Flutterpage ก็งงว่าเธอจะกระโดดทำไม และถึงเธอจะพลาดตกลงไปยังไง เธอก็สามารถขี่สายลมลงไปได้ และเธอก็จะขี่สายลมนั้นไปจนถึงออสเตรเลีย เด็กสาวได้ชวน Tooth Fairy ให้มานั่งกับเธอ ทั้งคู่นั่งห้อยขาแกว่งไปมาอย่างชิวๆ ในขณะที่ผู้คนด้านล่างนั้นกังวลมากว่า Flutterpage จะกระโดดลงมาไหม บางคนก็บอกลงมานะลิเบอร์ตี้ แต่คนข้างๆกลับบอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้น เดี๋ยวเธอก็ลงมาจริงๆหรอก ทำให้เด็กสาวต้องสงสัยว่าทำไมผู้คนถึงเปลี่ยนไปมากันนะ เดี๋ยวก็บอกให้ลง เดี๋ยวก็บอกไม่ให้ลง เดี๋ยวก็จะแข่ง เดี๋ยวก็ยกเลิก เดี๋ยวก็พยายาม เดี๋ยวก็ยอมแพ้ ทำไมไม่มีใครที่พยายามทำต่อไปเรื่อยๆ เหมือนตอนที่เธอปีนขึ้นหอระฆังนี้ เราต้องมุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงยอดเท่านั้น Tooth Fairy ที่ได้ยิน เธอก็คิดว่าจะตอบอะไร แต่เธอก็ได้แต่ส่ายหัวไปมา บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน Flutterpage ได้สารภาพกับ Tooth Fairy ต่อ เธอคิดว่าตนเองนั้นได้ทำเรื่องผิดพลาดไป เธอเรียนรู้ที่จะตัดผมตนเอง ทำอาหารให้ตัวเอง ซักผ้าเอง ไม่มีใครสอนเธอทั้งนั้น เธอคิดเสมอว่าโลกนี้เหมือนกับอ่างเลี้ยงปลา ไม่ว่าเราอยากรู้อะไร ก็จะมีคำตอบในนั้น เหมือนปลาที่ว่ายอยู่ น้องน่ะ เป็นคนที่อดทนมากนะ เวลาน้องดูแลปลา น้องนี่แบบว่าเช็คทุกเกล็ด นอกจากว่าจะโดนป๊าป๊ามาม้าดุเท่านั้นแหละ อันที่จริงแล้ว บางทีน้องก็ไม่เข้าใจว่าทำไมป๊าป๊ามาม้าต้องตีน้องเหมือนกัน น้องแค่มีคำถามเยอะแยะ และอยากรู้คำตอบเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เธอได้รู้ถึงความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้แล้ว โลกไม่ใช่อ่างเลี้ยงปลา มันไม่กลม มันเหลี่ยม มีปูและฉลาม เธอนึกไปเองว่าเธอมีคำตอบสำหรับทุกอย่าง และคำตอบที่เธอคิดนั้นก็ได้ทำร้ายคนอื่นไปแล้ว Tooth Fairy จึงถามกลับไปตรงๆว่า หมายถึงมิสโอฮาแกนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ น้องทำให้วิลโลผิดหวัง สายลมนั้นได้พัดกลิ่นของมะนาวมาเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มของ Tooth Fairy ที่เผยออกมาน้อยๆ Tooth Fairy ได้บอกกับน้องว่า ตัวเธอเองน่ะใช้เวลาในวัยเด็กพยายามเข้ากับคนอื่น จนเธอรู้ว่าผู้คนนั้นเปลี่ยนไปตามผลประโยชน์ที่พวกเขาได้รับ และสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคนเปลี่ยนไปยังไง แต่เป็นตัวเราเองต่างหากที่ต้องรู้ว่าเราเป็นใคร และเราต้องการอะไรกันแน่ คำพูดของทูธแฟรี่นั้นทำให้ฟัตเตอร์เพจรู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอจะพูดต่อว่า เธอมั่นใจนะว่าวิลโลต้องรู้แหละว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่เป็นฟลอริชัวที่อายุน้อยที่สุดในศตวรรษ และทูธแฟรี่ก็มั่นใจด้วยว่าวิลโลรู้ดีว่านั่นไม่ใช่ความผิดของฟัตเตอร์เพจ เธอไม่ได้ทำร้ายใคร อันที่จริงแล้ว เธอไม่ได้ทำร้ายใครจริงๆ แต่ว่าเธอแค่ต้องเรียนรู้ที่จะมองอ่างปลาด้วยมุมมองใหม่ๆ ฟลัตเตอร์เพจคิดตามที่ทูธแฟรี่บอก เธอมองไปยังเส้นขอบฟ้าก่อนจะรู้สึกเจ็บที่แก้มของตน ทำให้คุณหมอสาวต้องตรวจช่องปาก และดูเหมือนว่าฟันของเด็กสาวกำลังจะหลุด เพราะฟันแท้นั้นกำลังดันออกมาอยู่ แต่ฟลัตเตอร์เพจก็เถียงไปว่าเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากฟันน้ำนมของเธอได้หลุดไปหมดแล้ว ยังไงก็ตามทูธแฟรี่ก็ได้ดึงฟันของเด็กสาวออกมา เธอบอกด้วยนะว่ามันจะไม่เจ็บ แต่ดูสีหน้าของน้องสิ หลังจากคร่ำครวญเสร็จ เธอก็ถอนฟันเด็กสาวด้วยมือเปล่าๆ จากนั้นเธอก็ยืนยันว่าเนี่ยเป็นฟันน้ำนมซี่สุดท้ายแล้ว และแน่นอนว่าทูธแฟรี่ก็ได้เก็บฟันน้ำนมซี่น้อยซี่นี้เอาไว้กับตนเองเป็นอย่างดี ในช่องวิทยุแห่งหนึ่ง เคยได้ถามนักกีฬาคนหนึ่งเอาไว้ว่า รู้สึกอย่างไรบ้างกับการเป็นฟลอริชัวที่อายุน้อยที่สุด และความมุ่งหวังในอนาคตคืออะไร ซึ่งผู้โดนสัมภาษณ์ก็ตอบว่าการเป็นผู้ชนะในการแข่งขันอูลูลู และแน่นอนว่าเธอจะแข่งต่อไปในแมตช์อื่นๆด้วย ในทุกๆแมตช์ที่เธอสามารถจะแข่งได้ วิลโลได้ถอดขาเทียมของเธอออก เธอคุยกับขาข้างนั้นว่าท้ายที่สุดแล้ว ก็เหลือแค่เราสองคนแล้วสินะ ก่อนจะหยิบน้ำมันหล่อลื่นมาและมองดูกระดาษแผ่นหนึ่ง กลับมาทางสเตเดียม ตอนนี้คนงานก็เริ่มช่วยกันรื้อถอนเวที โดยมิสเตอร์ฟ็อกนั้นให้คนงานช่วยกันกรอกข้อมูลและส่งมาให้เขา เพื่อที่ทางงานอูลูลูจะจ่ายค่าใช้จ่ายให้ พวกผู้คนก็ถามว่ามันจบแล้วจริงๆหรอ แต่มันก็ไม่มีหวังเลยนี่นา จนกระทั่งแคโรไลน์ได้เข้ามา เพราะตัวเธอเองก็ไม่อยากให้มันจบแบบนี้ แต่เธอเองก็คงต้องกลับบ้านไป ยังไงก็ตามบิลลี่ได้ชวนให้แคโรไลน์อยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันก่อน แต่แคโรไลน์นั้นมองว่ามันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรแล้ว และอันที่จริงเธอคือตัวเก่งอันดับหนึ่งของปีนี้ จริงๆแล้วเธอไม่จำเป็นต้องร่วมการแข่งในรอบนี้ก็ได้ ที่เธอมารอบนี้ก็เพียงแค่ว่าเหมือนกับอยากจะโชว์ตัวนักกีฬามากกว่า แบบที่พวกมนุษย์ชอบทำกัน เธออยากจะมาแสดงที่บ้านเกิด เพราะว่าเนี่ยจะเป็นการแข่งครั้งสุดท้ายของเธอแล้ว นอกจากนั้นแล้วจริงๆแล้วเธอยังหวังอะไรบางอย่าง แต่เธอก็ไม่ได้พูดออกมา ในขณะนั้นเอง อยู่ๆ ทุกอย่างก็มืดลง ไม่มีใครสามารถมองเห็นอะไรได้ ควันดำนั้นเริ่มที่จะทำลายพวกเขา แต่พวกเขาก็จัดการมันได้ ไล่มันไปได้สำเร็จ ทูธแฟรี่ก็มาถึง เธอคิดว่ามันเหมือนกับควันดำที่เธอเห็นว่าทำลายโรงพยาบาล แต่มีขนาดเล็กกว่า และรูปทรงต่างไป จากนั้นเธอจึงชวนพรรคพวกให้กลับไปที่ออฟฟิศ เพราะเธอคิดว่าทั้งวัณโรคและเครื่องฟอกที่พังไปนั้น ทั้งหมดน่าจะเกี่ยวกับหมอกดำนี้ แต่ก่อนหน้านั้น เธออยากให้อพยพทุกคนออกจากสเตเดียมก่อน เผื่อเจ้าควันดำนั้นจะกลับมาทำร้ายคนอีก กลับมาที่สำนักงาน ทูธแฟรี่ได้ปลอบใจฟ็อกเรื่องที่เขาสามารถผลิตเครื่องฟอกพิเศษได้ แต่ฟ็อกเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะทำลายสิ่งประดิษฐ์ของเขา เขาร่ายเวทมนต์ทำให้มันเชื่อมต่อกับเขาเอาไว้ มันจะหายใจเหมือนกับเขา แต่ตอนนี้เขากลับไอเหมือนกับมันซะอย่างนั้น ทูธแฟรี่จึงบอกว่าตัวเขานั้นควรจะรีบไปโรงพยาบาลให้ไวที่สุด แต่ก่อนหน้านั้นเธออยากจะพูดถึงการทดลองของเธอ นี่คือตัวอย่างของหมอกดำที่ทำร้ายเธอในตรอกก่อนหน้านี้ ส่วนในตัวของวัณโรคนั้น เธอได้วิเคราะห์ส่วนผสมหมอกดำแล้ว และพบว่ามันมีส่วนประกอบใกล้กับน้ำลายของผู้ป่วย เธอจึงสรุปได้ว่า critter นี้เป็นต้นตอของอาการป่วยและโรคระบาดทั้งหมด นี่คือ critter แบบหมอก สามารถเปลี่ยนรูปแบบและทำลายไม่ได้ มันกินฝุ่นควัน และที่น่าสนใจคืออารมณ์ที่อ่อนไหว ดังนั้นสรุปวิธีแก้ไขปัญหาก็คือ จับเจ้าพวกนี้และกักขังมันไว้ นอกจากนั้นเธอได้ใช้ตัวอย่างทดลอง2ตัวในเงื่อนไขเดียวกัน นำตัวหนึ่งไปวางใต้แสงอาทิตย์ ใต้ม่านกั้นแดด ตัวอย่างที่โดนแสงนั้นหดตัวอย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นเพียงแค่แสงในห้องก็ตาม พูดง่ายๆก็คือมันแพ้แสง ดังนั้นพวกเขาจะไม่มีวันพบได้เลย ถ้าหากมันเป็นวันที่ท้องฟ้าโปร่งใส ถึงแม้ว่าฟ็อกจะเชื่อคำพูดของทูธแฟรี่ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะจับตัวเจ้าพวกนี้ ซึ่งพูดกันตามตรงแล้ว ทูธแฟรี่เองก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน ว่าจะวางกับดักจับพวกมันยังไงดี แต่แล้วฟอตเตอร์เพจก็ได้เข้ามาเรียกพวกเขา เธอทักทั้งสามมาทางหน้าต่างพร้อมกับสายลมและผ้าผืนใหญ่ที่เธอพกมาด้วย ด้านนอกหน้าต่างนั้นมีผู้คนในทุกช่วงวัยกำลังมุ่งหน้าไปยังสเตเดียม เธอชวนทั้งสามให้ไปร่วมกับผู้คน พวกเขาจะไปขอยื่นคำร้องเพื่อให้เปิดการคัดเลือกอีกครั้ง โดยประชาชนนั้นต่างก็พยายามจะเป็นกรรมการกันเอง พยายามจะหาอุปกรณ์มาสร้างการแข่งขันเอง พวกเขาจะสร้างสเตเดียมใหม่กันเอง ในเมื่อการคัดเลือกถูกยกเลิกไป พวกเขาก็คงต้องจัดการแข่งขึ้นมาใหม่เท่านั้น ตอนนี้ฟลัตเตอร์เพจได้มองอ่างเลี้ยงปลาในรูปแบบใหม่แล้ว มิสเตอร์ฟ็อกและบริมลี่ได้คุยกันและปรึกษากันว่าควรจะไปร่วมกับผู้คนหรือไม่ เพราะฟาวเดชั่นได้ถอนทุนไปแล้ว ไหนจะนักกีฬาก็กลับไปแล้วอีก แต่บริมลี่ก็ได้อธิบายว่าทางศูนย์ใหญ่น่ะ เขาไม่สนใจหรอกว่างานแข่งขันนี้มีความสำคัญกับชุมชนแค่ไหน พวกเขาก็แค่ไม่อยากให้เกิดปัญหา มาถึงปุ๊บก็ยกเลิกเลยนะ เขายกเลิกเสร็จเลยแล้วก็ไปดูที่อื่นต่อ แต่กับพวกเราแล้วสิ่งนี้มีความสำคัญมากกว่า มันมีความหมาย มันอาจจะได้เป็นโอกาสไปออสเตรเลียเลยนะ การได้เห็นการแข่งขัน การได้พยายามให้ถึงที่สุด นั่นคือจิตใจที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่ใช่แค่นายนะ ที่พยายามกับเครื่องฟอก ถ้านายจะยอมแพ้เพียงเพราะแค่พวกสถาบันยกเลิก งั้นในฐานะคู่หู ฉันต้องบอกนายเลยว่า อย่าให้ใครปฏิเสธความสำเร็จของนาย แม้แต่ตัวนายเอง เมื่อฟ็อกเจอเพื่อนเตือนสติก็ถึงกับตาสว่าง ซึ่งทูธแฟรี่เองเธอก็เห็นด้วยเช่นกัน ว่าการแข่งขันนี้มีเพื่อทุกคน ฟ็อกยืนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปเปิดเก๊ะของตัวเองและหยิบเอกสารออกมาวางด้วยความโกรธ คำร้องที่เขาได้รับมากมายที่เขาทำไม่ทันมันชวนโมโหจริงๆ เขาตัดสินใจจะไปร่วม เพื่อที่จะได้ช่วยให้ดูแลว่าทุกคนนั้นปลอดภัยจากฝุ่น มาทางสเตเดียมที่กำลังทำการรื้อถอน ในตอนนี้ฟัตเตอร์เพจกำลังแจกคู่มือความปลอดภัย และผ้าคลุมที่เธอนำมานั้น เธอได้ร่ายเวทเอาไว้ มันจะช่วยปกป้องพวกเขาจากฝุ่น ผู้คนนั้นต่างประทับใจกับที่ฟัตเตอร์เพจทำ แต่พวกเขายอมรับความเสี่ยงของฝุ่นที่จะเกิดขึ้นได้ ยังไงก็ตาม ฟ็อกก็แบบนี่เอกสารรับรองนะ ฉันกับเพื่อนจะทำให้มั่นใจว่า ทุกคนปลอดภัย และเขาจะพยายามซ่อมเครื่องฟอกด้วย เขาจะพยายามรวมนักกีฬาที่ยังไม่ได้ไปจากเมือง และจัดงานแข่งขันขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การแข่งขันเล็กๆก็ตาม แต่อย่างน้อยๆ นักกีฬาก็ควรจะได้แสดงความสามารถของพวกเขา ผู้คนได้นำอาหารมาแบ่งกับฟ็อก แจกจ่ายให้กับผู้คนที่มาร่วมกันที่นี่ ผู้คนต่างสามัคคีทำงานด้วยกัน มีทั้งนำผ้าของฟัตเตอร์เพจมาใช้ เสกลมเพื่อไล่ควัน และหาทางซ่อมเครื่องฟอกอีกด้วย เสียงประกาศในวิทยุดังขึ้น ตอนนี้มีผู้เข้าร่วม 28 เป็นการแข่งขัน 6 วัน 1 วัน 1 กีฬา ผู้คนได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างสเตเดียมใหม่อีกครั้ง ทั้งตกแต่งสีสันต่างๆ สนามแข่งอูลูรูของพวกเขา โดยไม่มีการแทรกแซงใดๆจากทางสถาบัน ฟัตเตอร์เพจได้ทำ list รายชื่อผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดสำหรับรอบคัดเลือกแล้ว บางคนดูเหมือนจะไม่มาเข้าร่วม บางคนก็อยากจะมาเข้าร่วม ทูธแฟรี่เองก็ได้จัดแจงวันการแข่งขันเพื่อให้เหมาะกับนักกีฬาที่ได้ซื้อตั๋วเอาไว้แล้ว เธอคิดว่าน่าจะจัดการแข่งขันได้ตรงตามเวลาการแข่งเดิม ยังไงก็ตาม ฟัตเตอร์เพจนั้นดูจะผิดหวังเมื่อไล่ดูรายชื่อของนักกีฬา ทำเอาซะ ทูธแฟรี่ต้องถามขึ้นมาตรงๆว่าเจอชื่อที่อยากเจอไหมจ๊ะ แต่แล้ว ฟัตเตอร์เพจก็โดนบิมลี่มาเรียกตัวไปเสียก่อน เพื่อไปอธิบายวิธีการใช้ผ้าวิเศษของเธอ ยังไงก็ตาม อยู่ๆ ทูธแฟรี่ก็หันไปทักคนคนหนึ่งว่าชอบชุดใหม่นะ ดูดีเลยล่ะ คนคนนั้นก็คือวิลโลนั่นเอง วิลโลก็ชมสวนกลับไปว่าชอบชุดของทูธแฟรี่เหมือนกัน เหมือนยายของเธอเลย ที่เสียไป2ปีก่อนอะแต่ทูธแฟรี่ก็ไม่ได้ใส่ใจต่อการจิกนั้น วิลโลก็สงสัยว่าทูธแฟรี่รู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่ เธอก็ตอบกลับไปง่ายๆว่าเปล่านะ นางฟ้าฟันของฉันต่างหากที่รู้ ทำเอาซะวิลโลนั้นนอย ที่ทูธแฟรี่เอะอะก็อ้างนางฟ้าฟันอย่างนั้นอย่างนี้ พอทูธแฟรี่ได้ยินวิลโลกระแนะกระแหน ก็รู้ว่าวิลโลอาการดีขึ้นแล้วสินะ แล้วตกลงว่าเธอมาทำอะไรที่นี่กันแน่ วิลโลก็ปากหนัก บอกว่าแค่มาหาอากาศบริสุทธิ์สูด ทั้งคู่ยืนเงียบกันไปพักหนึ่ง มองดูสนามกีฬาที่ผู้คนพยายามช่วยกันสร้างอยู่ และเด็กๆที่กำลังวิ่งไปมา ทูธแฟรี่บอกว่าทุกคนดูสนุกเนาะ แต่วิลโลนั้นกลับคอมเมนต์มาว่า นี่มันวุ่นวายและเละเทะมากเลย ไม่เคยเห็นการเตรียมงานที่แย่ขนาดนี้มาก่อน ซึ่งทูธแฟรี่ก็เห็นด้วยว่าใช่ มันเป็นเพียงแค่มือสมัครเล่น แต่ว่านี่แหละคือสิ่งที่เป็นความตื่นเต้นที่แท้จริง ความเร้าใจ น้ำใจนักกีฬา เมื่อนักกีฬานั้นจะมุ่งหน้าดับเครื่องชน ผู้คนก็จะเชียร์ สเตเดียมก็จะลุกขึ้นเป็นไฟด้วยพลังของนักกีฬาและผู้ชม มันไม่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นสิ่งที่ทำร่วมกัน มันคือสิ่งที่หยุดไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษ พอวิลโลได้ยินแบบนั้นไป ใบสมัครในมือเธอนี่มันสั่น ใบสมัครสั่น ผู้คนที่ร่วมแรงร่วมใจกันนั้นต่างก็ยืนอยู่หน้าเวที ในมือของพวกเขายังมีอุปกรณ์ในการที่ใช้สร้างสเตเดียมอยู่ บริมเล่ได้ขึ้นมายืนอยู่ที่โพเดียมไม้ เขากล่าวอย่างมั่นใจ สุภาพบุรุษและสตรีทั้งหลาย ช่วยฟังด้วยนะครับ วันนี้คือการเริ่มต้นของการแข่งขันอูลูรูในลอนดอน แม้ว่าอากาศจะไม่ดีนัก หมอกก็หนามาก ไม่มีลม ไม่มีแสงแดดหรือความอบอุ่น มันช่างเป็นบรรยากาศที่แย่จริงๆ นอกจากนั้น สเตเดียมนี่ก็ทุลักทุเล เรามีนักกีฬาก็แค่ไม่กี่คน ในสายตาหลายๆคน การแข่งขันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง ยังไงก็ตาม โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลยจากสถาบัน พวกเราก็สามารถสร้างสเตเดียมนี้ได้โดยสำเร็จ ด้วยมือของพวกเราเอง ฉันขอยืนยันเลยว่า สเตเดียมของเรานั้นถึงเกณฑ์มาตรฐานทุกอย่างของรัฐ และเทียบได้เท่ากับสถาบัน และเรามีทีมงานที่จะช่วยดูแลการดำเนินงานให้ราบรื่น ฉันมั่นใจมากๆว่า นี่คือเกมที่เราปรารถนา เกมที่เร่าร้อน และศักดิ์สิทธิ์เหมือนไฟของอูลูรู และเพื่อไม่ให้เป็นการรอนานไปกว่านี้ ฉันขอประกาศเริ่มต้นการแข่งขันอูลูรูในลอนดอน ปุปังปุปังพลุดังและจุดไฟ พวกทีมงานนั้นเริ่มไถ่ถามทั้งบริมลี่ ทูธแฟรี่ และ Flutterpage บางก็มีกรรมการไม่พอ เพราะมีงานแข่งขัน2งานพร้อมกัน แต่นั่นก็เพราะว่ากรรมการนั้นจำวันผิดแน่ๆ จึงมีการเรียกกลับไปกลับมา บางก็นักกีฬาทำแท็กตัวเองหาย บางก็กรรมการปลอม ID ปลอม นอกจากนั้นยังมีคนเอาใบปลิวมาแจก พร้อมกับแขวนป้ายโฆษณาตัวเองขึ้นมาดื้อๆ ซึ่งทูธแฟรี่ก็แบบไปปฏิเสธเข้าไปเหอะ เรามีสปอนเซอร์เขาแล้ว แต่ปรากฏว่าคนที่มาแขวนป้ายนั้นไม่ใช่ใครเลย ฟ็อกค่ะ มาแบบว่า เฮ้ย ฝุ่นควันฆ่าคุณนะทางเอา Tooth Fairy ก็ไม่มั่นใจว่าฟ็อกต้องการอะไรกันแน่เนี่ย ผู้คนนั้นแค่อยากจะเชียร์กีฬาสนุกๆ และแน่นอนว่าพวกเขาก็ทำแบบนั้น ไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดความตื่นเต้น และความสนุกสนานเหล่านี้ของผู้คนได้ ไม่ว่าจะเป็นหมอก อุปสรรคขวางกั้น หรืออะไรก็ตาม เธอเดาว่าฟ็อกนั้นไม่ยอมใช้ผ้าของ Flutterpage สินะ แน่นอนว่าเขาไม่ใช้ เพราะเขาจะไม่หนีจากปัญหา เขาจะเผชิญหน้ากับมัน และในที่สุด การมาถึงของการแข่งขัน Floriture กรรมการได้ประกาศเรียกผู้เข้าแข่งขันให้ไปรายงานตัวที่สนามแข่ง บริมลี่พอได้ยินนี่ก็ตื่นเต้นเลย เพราะนั่นคือการแข่งขันของโอฮาแกน บริมลี่นั้นสงสัยมากเลยว่าวิลโลจะโผล่มาไหม ตอนนั้นเองที่ Flutterpage ก็โผล่มา เธอเองก็กังวลกระวายเพราะว่าการแข่งขัน Floriture จะเริ่มแล้ว แต่วิลโลอยู่ไหนกันน่ะ ไม่มีใครกล้าจะตอบเด็กน้อยเลยสักคนหนึ่ง ในที่สุด Tooth Fairy ก็บอกให้ Flutterpage ลองไปเช็คที่รายงานตัวดู Flutterpage ถามทันทีว่าทำไมอะวิลโลอยู่ที่นั่นหรอ Tooth Fairy ก็กักแล้วก็บอกไปว่าไปลองเช็คเองนะคะ Flutterpage ก็ รอบนี้แหละ เธอจะไม่ทำให้วิลโลผิดหวังแล้ว รอบนี้จะมีการแข่งขันจริงๆ ไม่ต้องปีนหอคอย ไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป นี่คือของจริง เด็กสาวโบกมือให้กับหญิงสาวและบริมลี่ ก่อนที่จะมุ่งไป เอาละค่ะ เนื้อหาก็มาจุดเข้มข้นแล้ว อีกแค่หนึ่งตอนก็จะจบแล้ว จบเนื้อหาของอูลูรูในลอนดอนแล้วนะคะ ก็หากทุกคนมีความคิดเห็นยังไง แปลช้าไปยังไงก็ต้องขออภัย แต่ว่าสามารถคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจหรือติชมได้นะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้บาร์กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ